ค่ายดังร่อนจดหมายเผยความจริง ปมนักร้องสาวเปิดบ้านแชร์ล้ม ผู้เสียหายอื้อ จากกรณีที่มีข่าวเมาท์ใครกันนะนักร้องสาวเอวเด้ง ล้มบ้านแชร์ เชิดเงินลูกแชร์หนี ทำหลายคนโยงไปถึงนักร้องหลายคนก็ต่างออกมารีบปฏิเสธ บอกไม่ใช่ตน จนกระทั่งล่าสุดเพจเฟซบุ๊กสังกัดลายไทย เรคคอร์ดได้ออกมาโพสต์จดหมายแถลงการณ์ชี้แจงจากกรณีเป็นกระแสข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียล ทางบริษัทไม่เกี่ยวข้องเรื่องส่วนตัวทุกกรณี โดยรายละเอียดมีดังนี้ แถลงการณ์จากลายไทย เรคคอร์ด กรณีข่าวที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ บริษัทลายไทย เรคคอร์ด จำกัด ขอชี้แจงดังต่อไปนี้ จากกรณีที่มีข่าวจากหลายสำนักข่าวถึงกรณีนักร้องสาวเอวเด้ง เปิดบ้านแชร์แล้วล้ม และมีผู้เสียหายหลายรายได้มีการติดต่อมาทางบริษัทในช่องทางต่างๆ เพื่อสอบถามและแจ้งปัญหา ทางบริษัทจึงขอเรียนชี้แจงให้ทราบว่า ศิลปินรายดังกล่าวได้หมดสัญญากับทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวที่เป็นข่าว จึงไม่มีข้อมูลและไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆกับทางผู้เสียหายได้ เนื่องจากไม่ได้มีการติดต่อกับทางศิลปินดังกล่าว และทางศิลปินไม่ได้ร่วมผลิตงานกับทางบริษัทแล้ว จึงทำการชี้แจงเพื่อโปรดทราบ บริษัทลายไทย เรคคอร์ด จำกัด